วันนี้นะคะทุกคนจุ๋ยก็มารับรางวัลค่ะ เครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นแห่งชาติครั้งที่ 17 นะคะ กับผลิตภัณฑ์นะคะวิฟสกินขมิ้นโกลด์เซรั่มนะคะ รางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่มากๆนะคะ ที่ชาววิฟสกินทุกคนภูมิใจมากๆนะคะ เพราะหนึ่งค่ะช่วยนะคะเกษตรกรนะคะในการปลูกสมุนไพรนะคะนั่นก็คือขมิ้นนะคะเป็นตัวหลักของเรานะคะ เป็นการนำนวัตกรรมนะคะวิทยาศาสตร์มาร่วมกับสมุนไพรไทยนะคะ ยกระดับเทคโนโลยีสู่ความเป็นสากลนะคะ และก็ทำให้ลูกค้านะคะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะว่าผลิตภัณฑ์ที่จุ๋ยทำออกมาเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนนะคะ การทำงานของคนไทยด้วยกันเองสนับสนุนสมุนไพรไทยด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ยังสร้างอาชีพให้กับตัวแทนอีกนะคะ ดังนั้นรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ ว่าเป็นรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพสูงนะคะ ที่จะตอบโจทย์ปัญหาผิวนะคะของทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ความขาวใสริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าสมุนไพรของเรานะคะขมิ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวชูโรงของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จะช่วยได้ขนาดนี้มันมาจากความร่วมแรงร่วมใจนะคะ ของทีมนักวิจัยนะคะ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ที่คนไทยคิดค้นกันขึ้นมารวมถึงสมุนไพรที่เป็นตัวหลักนั่นก็คือขมิ้นชันนะคะ ที่มาจากชุมชนของคนไทยด้วยกันเองค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะสำหรับราคา 389 บาทนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะสำหรับขมิ้นโกลด์เซรั่มโดยมีรางวัลการันตีแบบนี้ค่ะจุ๋ยก็อยากจะส่งต่อความภาคภูมิใจนี้นะคะ ให้กับตัวแทนของเราทุกคนนะคะ อยากให้มีความภูมิใจในผลิตภัณฑ์ไทยๆของเราแบบนี้ร่วมกันนะคะ รวมถึงนะคะยังอยากจะส่งต่อนะคะ ความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าวิฟสกินทุกท่านนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของวิฟสกินนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็จะมีความสุขค่ะ ในการสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ มอบคืนให้กับทุกคนไปค่ะ ขอบคุณนะคะ